สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการหายใจเพื่อลดอาการหอบเหนื่อย และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด โดยการหายใจในวันนี้นะครับ เราจะทำในท่านอนคว่ำครับ เพื่อให้ปอดส่วนล่างนะครับขยายตัวได้เพิ่มมากขึ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สของปอดเพิ่มมากขึ้นครับ สำหรับการหายใจเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยนะครับ เราจะหายใจเข้าทางจมูกให้ท้องป่อง และหายใจออกในลักษณะเป่าปากให้ท้องแฟบครับ โดยทั้งสองขั้นตอนนะครับจะใช้การหายใจที่มีความเร็วเป็นปกติครับ หายใจเข้าทางจมูกนับ 1 ถึง 3 หายใจออกเป่าปากนับ 1 ถึง 3 ครับ เราจะทำทั้งหมด 12-20 ครั้งใน 1 นาทีครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของการหายใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด และเพิ่มปริมาตรปอดนะครับ จะเป็นการหายใจเข้าทางจมูกนะครับ ให้ท้องป่อง โดยการหายใจเข้าครั้งนี้นะครับ จะต้องหายใจเข้าลึกครับ หายใจเข้าลึกนะครับ ให้รู้สึกว่าท้องป่องดันพื้นที่รองอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หายใจออกโดยการเป่าปากเช่นเดิมนะครับ แต่คราวนี้นะครับจะต้องเป่าปากออกช้าๆครับ หายใจเข้าให้ท้องดันเตียงลึกๆ หายใจออกเป่าปากยาวๆนะครับ ช้าๆ ทำ 5 ครั้งต่อเซต โดยระยะเวลาพักคือ 30-60 วินาทีระหว่างเซตครับ ขณะทำควรสังเกตตัวเองและหยุดทำเมื่อมีอาการหายใจหอบ เจ็บแน่นหน้าอก เวียนศีรษะ ใจสั่น หากหยุดพักแล้วอาการไม่หายไปต้องพบแพทย์ครับ